สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RIDE to Sky วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเรือรบสมมุติที่หลายคนให้ความสนใจและตั้งคำถามว่า หากกองทัพเรือไทยมีโอกาสสร้างเรือลำนี้ขึ้นจริงๆ จะมีรูปร่างหน้าที่และศักยภาพอย่างไรเรือหลวงการูดาหรือ HTMS Garuda ชื่อนี้มีพลังและสื่อถึงตำนานอันยิ่งใหญ่ของไทย สัญลักษณ์ครุฑที่แสดงถึงอำนาจความกล้าหาญและการปกป้องผืนแผ่นดินและท้องทะเล การออกแบบเรือหลวงการูดานั้นถูกจินตนาการให้เป็นเรือบรรทุกอากาศยานรุ่นใหม่ ที่ต่อยอดมาจากประสบการณ์การใช้งานเรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งปัจจุบันถือเป็นเรือธงของกองทัพเรือไทย แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปภารกิจและเทคโนโลยีทางการทหารก็ก้าวหน้าไปไกล เรือหลวงการูดาจึงถูกวางแนวคิดให้เป็นเรือขนาดใหญ่ ทันสมัยและตอบโจทย์การรบหลากหลายมิติ ตัวเรือถูกออกแบบให้มีระวางขับน้ำมากกว่า 40,000 ตันความยาวกว่า 250 เมตร และมีดาดฟ้าบินเต็มรูปแบบสามารถรองรับการปฏิบัติการของเครื่องบินขึ้นลงทางดิ่ง STOVL อย่าง F-35B ได้รวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำ เฮลิคอปเตอร์ขนส่งและโดรนตรวจการสมัยใหม่จุดเด่น คือมีระบบลิฟต์ขนาดใหญ่ที่สามารถยกอากาศยานขึ้นลงจากโรงเก็บเครื่องด้านล่างสู่ดาดฟ้าได้อย่างรวดเร็ว ด้านการป้องกันตนเองเรือหลวงการูดามีระบบอาวุธครบครัน ไม่ว่าจะเป็นปืนกลอัตโนมัติ CIWS สำหรับสกัดกั้นขีปนาวุธและอากาศยานข้าศึก ระบบยิงสกัดแนวป้องกันระยะกลาง เช่น ESSM และยังติดตั้งเรดาร์ตรวจการ3มิติรุ่นใหม่ที่สามารถจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร ระบบควบคุมการรบแบบบูรณาการ Combat Management System เชื่อมต่อกับเรือรบลำอื่นๆ และกองบัญชาการกลางทำให้เรือหลวงการูดาเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ที่แท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบภายใน เรือหลวงการูดาสามารถรองรับกำลังพลได้กว่า 1,500 นายรวมถึงนักบินช่างเทคนิคและกองกำลังพิเศษมีห้องบัญชาการขนาดใหญ่พร้อมเทคโนโลยีสื่อสารดาวเทียมทันสมัย ห้องพักของกำลังพลถูกจัดสรรให้สะดวกสบายมากขึ้นเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างการปฏิบัติภารกิจระยะยาว นอกจากจะทำหน้าที่เป็นเรือบรรทุกอากาศยานแล้ว เรือหลวงการูดายังสามารถทำหน้าที่เป็นเรือบรรเทาภัยพิบัติในกรณีที่ประเทศเผชิญเหตุการณ์รุนแรง เช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือสึนามิด้วยการขนส่งเวชภัณฑ์อาหารและเครื่องยังชีพจำนวนมากรวมทั้งมีโรงพยาบาลลอยน้ำเคลื่อนที่ที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้หลายร้อยเตียง ในเชิงยุทธศาสตร์หากเรือหลวงการูดาเกิดขึ้นจริง จะทำให้กองทัพเรือไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ เพราะเรือลำนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทะเล แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตที่สามารถส่งกำลังไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน หรือเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทะเลระดับนานาชาติได้อย่างสง่างาม เมื่อเปรียบเทียบกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่มีระวางขับน้ำราว 11,400 ตันจะเห็นได้ว่าเรือหลวงการูดาใหญ่มากกว่าเกือบ4 เท่า สามารถบรรทุกอากาศยานและยุทโธปกรณ์ได้มากกว่า รวมถึงมีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดพลังงานและเพิ่มระยะปฏิบัติการได้มากขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรือหลวงการูดาโดดเด่นคือการบูรณาการเทคโนโลยีอัตโนมัติภายในเรือ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเครื่องยนต์ ระบบตรวจสอบความปลอดภัยไปจนถึงหุ่นยนต์ช่วยในการดับเพลิงและบำรุงรักษา สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดภาระงานของกำลังพล และเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน นอกจากภารกิจทางการทหารแล้วเรือหลวงการูดายังมีบทบาทด้านการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ หากกองทัพเรือไทยมีเรือบรรทุกอากาศยานขนาดใหญ่เช่นนี้ การเข้าร่วมซ้อมรบร่วมกับชาติพันธมิตรจะมีความสำคัญมากขึ้น ไทยจะถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางทางทะเลของภูมิภาค และเพิ่มน้ำหนักในด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ในแง่ความเป็นไปได้หากไทยจะสร้างเรือหลวงการูดาขึ้นจริง งบประมาณจะต้องสูงมากอาจเกินกว่า 70,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และอาจต้องอาศัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากชาติมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกา อังกฤษหรือเกาหลีใต้แต่ถึงอย่างนั้นแนวคิดของเรือหลวงการูดาก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่รักกองทัพเรือได้จินตนาการถึงอนาคต ชื่อ การูดา เองก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะครุฑเป็นสัญลักษณ์สำคัญของไทย ใช้เป็นตราประจำชาติและแสดงถึงความยิ่งใหญ่ความมั่นคงและความเป็นอมตะเมื่อถูกนำมาตั้งชื่อให้กับเรือรบขนาดมหึมา ก็ยิ่งตอกย้ำถึงพลังและศักดิ์ศรีของกองทัพเรือไทย ในภาพรวมเรือหลวงการูดาหรือ HTMS Garuda จึงเป็นเรือที่รวมเอาศักยภาพของเรือบรรทุกอากาศยานล้ำสมัย ระบบป้องกันครบครันความสามารถในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง หากมีโอกาสได้สร้างขึ้นจริงจะถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้กองทัพเรือไทยก้าวขึ้นสู่ระดับสากล สุดท้ายนี้แม้เรือหลวงการูดาจะยังคงเป็นเพียงแนวคิด แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความฝันของคนไทยที่อยากเห็นกองทัพเรือของเราแข็งแกร่งและทันสมัย พร้อมปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเลอย่างมั่นคง หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเรือรบไทย และอยากติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง RIDE to Sky เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ